บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในตอนที่ เก้าสิบ ครับ ดำเนินรายการโดยผมสุประชัยวุฒิชูวงศ์
และผมวริศ ลิ้มทองกุลครับ ท่านผู้ฟังครับ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถบัสทัศนศึกษาจากโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี จนทำให้มีนักเรียนและก็คุณครูเสียชีวิตมากถึง ยี่สิบสาม คน สร้างความสะเทือนใจให้กับคนไทยทั้งประเทศนะครับ โดยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงบนท้องถนน เพราะจากการสำรวจขององค์การอนามัยโลกพบว่าประเทศไทยเคยรั้งอันดับประเทศที่มีสถิติผู้เสียชีวิตบนท้องถนน สูงที่สุดเป็นอันดับที่สองของโลก คือมีผู้เสียชีวิตมากถึง ห้าสิบ คนต่อวัน หรือมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนต่อปีทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่ารายงานฉบับล่าสุดจะพบว่าสถิติผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนในประเทศไทย จะลดลงจากการสำรวจครั้งก่อนๆแต่ว่าไทยก็ยังนับเป็นประเทศที่มีปัญหาด้านความปลอดภัยบนท้องถนนสูงมากอยู่ดีนะครับ
ใช่ครับคุณวริศ ประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนมากกว่าผู้ที่เสียชีวิตจากโรคร้ายแรงอย่างโรคมะเร็งหรือโรคหัวใจเสียอีกนะครับ ทั้งๆที่อุบัติเหตุเป็นสิ่งที่ป้องกันได้ แต่ว่าคนไทยกลับยังต้องเสี่ยงชีวิตอยู่บนท้องถนนอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะครับ และทุกครั้งที่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้น ก็จะมีเสียงเรียกร้องให้ถอดบทเรียนและสร้างมาตรการป้องกัน แต่ว่าเหตุการณ์ล่าสุดก็แสดงให้เห็นนะครับว่าผู้เกี่ยวข้องทำได้เพียงแค่วัวหายล้อมคอกเท่านั้นครับ
ครับคุณสุภชัยจริงๆแล้วในต่างประเทศก็เคยมีอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่แตกต่างจากประเทศไทยก็คือ หลังจากเกิดเหตุแล้วก็มีการรวบรวมข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ถึงสาเหตุอย่างละเอียด เพื่อนำไปสู่มาตรการป้องกันที่ชัดเจน และในหลายกรณีก็ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ราชการและนักการเมืองที่เกี่ยวข้อง ต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยครับ พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในวันนี้เราจะมาย้อนดูโศกนาฏกรรมร้ายแรงสองเหตุการณ์นั่นคืออุบัติเหตุรถบัสตกหุบเขาที่ประเทศญี่ปุ่น และเหตุการณ์เรือเซวอลซึ่งบรรทุกนักเรียนอยู่เต็มลำล่มที่เกาหลีใต้นะครับ โดยทั้งสองเหตุการณ์นี้ถือเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีของทั้งสองประเทศ โดยเราจะเล่าให้ฟังว่าโศกนาฏกรรมสองครั้งนี้ส่งผลสะเทือนอย่างไรต่อมาตรการความปลอดภัยของทั้งญี่ปุ่นและก็เกาหลีใต้ครับ
เรามาเริ่มต้นกันที่อุบัติเหตุรถบัสตกหุบเขาที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เหตุครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงกลางดึกวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือเมื่อ แปด ปีก่อน ตอนนั้นผมอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นพอดี และจำได้ว่าเป็นเหตุที่สะเทือนใจชาวญี่ปุ่นทั่วประเทศ เพราะเกิดขึ้นหลังช่วงเทศกาลขึ้นปีใหม่ และมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก ส่วนใหญ่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยในกรุงโตเกียว ที่เดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงปิดเทอมครับ อุบัติเหตุครั้งนั้นเกิดขึ้นกับรถบัสเที่ยวกลางคืนที่นำนักท่องเที่ยวไปเล่นสกี และเกิดเสียหลักบนเส้นทางภูเขา บนทางหลวงใกล้เมืองคารุอิซาวะ ในพื้นที่ระหว่างจังหวัดนากาโน่และจังหวัดกุนมะ ตัวรถตกลงไปในหุบเขาซึ่งมีความลึกกว่า สาม เมตร ทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบห้า ราย และบาดเจ็บ ยี่สิบหก ราย ถือเป็นอุบัติเหตุทางถนนครั้งร้ายแรงที่สุดในรอบ สามสิบ ปีของญี่ปุ่นครับ
สำหรับการเดินทางโดยรถบัสเป็นที่นิยมอย่างมากนะครับในกลุ่มของคนหนุ่มคนสาวของญี่ปุ่น เนื่องจากค่าโดยสารของรถบัสถูกกว่ารถไฟอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง นอกจากนี้รถบัสโดยสารของญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็มักจะออกเดินทางในเวลากลางคืนแล้วก็ถึงที่หมายในช่วงรุ่งเช้า ซึ่งผู้โดยสารก็ทั้งประหยัดค่าที่พัก และเมื่อถึงที่หมายก็สามารถจะเดินทางไปท่องเที่ยวต่อได้เลย นอกจากนี้แหล่งท่องเที่ยวหลายๆแห่งก็ยังไม่มีรถไฟเข้าถึงจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องใช้บริการรถบัสเหมือนเช่นทริปเล่นสกีที่เกิดอุบัติเหตุในครั้งนั้นนะครับ แต่ว่าญี่ปุ่นก็เป็นประเทศที่ได้ชื่อว่ามีมาตรการทางด้านความปลอดภัยที่สูงมากเช่น การสอบใบขับขี่ในญี่ปุ่นนั้นเข้มงวดมาก ยิ่งสำหรับรถสาธารณะแล้วก็ยิ่งเข้มงวดมากเป็นพิเศษนะครับ โดยกำหนดให้ต้องมีคนขับรถสองคนเมื่อต้องขับรถเกินกว่าสี่ชั่วโมงหรือขับรถเกินกว่าระยะทางหกร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตร ต้องมีการตรวจสุขภาพคนขับรถแล้วก็ตรวจสภาพรถอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้รถโดยสารสาธารณะจะต้องมีอุปกรณ์บันทึกเส้นทางเป็นต้น แต่ทำไมเมื่อแปดปีที่แล้วถึงเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงเช่นนี้ได้ครับคุณสุภชัย
ครับคุณวริศ จากรายงานของกระทรวงคมนาคมญี่ปุ่นพบว่าอุบัติเหตุครั้งนั้นเกิดขึ้นเพราะมีการละเมิดระเบียบความปลอดภัยหลายเรื่อง คือคนขับรถใช้ความเร็วราว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งๆที่ในบริเวณภูเขานั้นได้จำกัดความเร็วไว้ที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ยังพบว่าคนขับรถได้เปลี่ยนเส้นทางโดยไม่ได้ขออนุญาตล่วงหน้า โดยเลือกเส้นทางภูเขาที่มีความเสี่ยง โดยเหตุที่คนขับเปลี่ยนเส้นทางก็เพราะว่าไม่ต้องการเสียค่าทางด่วน และก็ต้องเร่งทำเวลาเดินทางเพื่อกดราคาค่าโดยสารให้ถูกลงครับ
ครับธุรกิจรถบัสของญี่ปุ่นนั้นเดิมทีดำเนินการโดยบริษัทรถไฟแห่งชาติของญี่ปุ่นหรือ เจ อาร์ Bus รวมทั้งบริษัทรถไฟเอกชนขนาดใหญ่ แต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้มีการแก้ไขกฎหมายการขนส่งทางบกให้บริษัทขนาดกลางและก็ขนาดเล็กสามารถเข้ามาทำธุรกิจรถโดยสารได้เพื่อรองรับการท่องเที่ยวญี่ปุ่นที่กำลังบูมอย่างมาก โดยสถิติในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีบริษัทรถบัสในญี่ปุ่นราว สองพันแปดร้อย แห่ง แต่พอมีการผ่อนปลนกฎระเบียบก็ทำให้มีการเพิ่มบริษัทรถบัสเพิ่มขึ้นถึงเท่าตัวนะครับ เป็นกว่า สี่พันห้าร้อย แห่งเลยทีเดียว โดยบริษัทขนาดกลางและก็ขนาดเล็กก็จะใช้วิธีเช่ารถจากที่อื่น แล้วก็กระจายการขายที่นั่งผู้โดยสารให้กับบริษัททัวร์หลายๆแห่ง รวมทั้งใช้วิธีการต่างๆเพื่อลดต้นทุนและก็หารายได้เพิ่ม เช่น บนรถรับส่งผู้โดยสารก็รับขนส่งสินค้าไปด้วยเลย ซึ่งวิธีการนี้ก็เหมือนเหมือนกับวิธีการทำธุรกิจของบริษัทรถทัวร์ในประเทศไทยนั่นเองครับ
ใช่ครับคุณวริศบริษัทรถบัสที่เกิดเหตุเดิมทำธุรกิจรักษาความปลอดภัยและขายรถมือสองโดยเพิ่งได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจขนส่งเพียงแค่ปีเดียวก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นครับ บริษัทในลักษณะนี้ไม่มีประสบการณ์ในการเดินรถมากเพียงพอ และใช้การขายตั๋วในราคาที่ถูกมากเพื่อดึงดูดลูกค้า หลังเกิดเหตุกระทรวงคมนาคมญี่ปุ่นได้ปรับปรุงมาตรฐานควบคุมธุรกิจรถโดยสารหลายอย่าง เช่นกำหนดราคากลางสำหรับการเดินรถในแต่ละเส้นทางเพื่อป้องกันการแข่งขันตัดราคาของบริษัทรถต่างๆโดยลดมาตรฐานความปลอดภัย จำกัดอายุของคนขับรถกะกลางคืนไม่ให้มีอายุเกิน ห้าสิบ ปี และไม่อนุญาตให้คนขับรถสูงอายุขับรถในระยะไกล จำกัดพื้นที่ของผู้ประกอบการรถโดยสารว่าจะต้องทำธุรกิจในจังหวัดที่ออกเดินทางหรือว่าปลายทาง ไม่สามารถที่จะให้บริการได้ทั่วประเทศ ที่ทำเช่นนี้ก็เพื่อให้มีความชำนาญในเส้นทางที่ให้บริการนั่นเองครับ มาตรการที่เข้มงวดเช่นนี้ทำให้บริษัทรถโดยสารในญี่ปุ่นลดลงหลายร้อยแห่งเลยทีเดียวครับ
ครับจากอุบัติเหตุร้ายแรงทางถนนในประเทศญี่ปุ่นเมื่อ แปด ปีที่แล้ว เรามาดูอีกเหตุการณ์สะเทือนขวัญอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในทะเลนะครับ นั่นคือเหตุเรือเซวอลล่มที่ประเทศเกาหลีใต้นั่นเองครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วนะครับ เรือข้ามฟากเซวอลบนเส้นทางจากอินชอนไปยังเกาะเจจู พร้อมผู้โดยสาร สี่ร้อยสี่สิบสาม คน แล้วก็ลูกเรือ สามสิบสาม คน โดยผู้โดยสารส่วนใหญ่เป็นนักเรียนมัธยมที่เดินทางไปทัศนศึกษา แต่จู่ๆผู้ควบคุมเรือก็พบว่าเรือสูญเสียการควบคุมแล้วก็จมลงสู่ใต้ท้องทะเล โดยมีเด็กนักเรียนชาวเกาหลีใต้ติดค้างอยู่ภายในเรือแล้วก็เสียชีวิตมากถึง สามร้อยสี่ คนทีเดียวครับ เหตุการณ์ครั้งนั้นนับเป็นอุบัติภัยทางทะเลครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศเกาหลีใต้ และทางการเกาหลีใต้ต้องใช้เวลายาวนานถึง สาม ปี ถึงจะกู้ซากเรือเซวอลขึ้นมาได้ แล้วก็พบร่างผู้เสียชีวิตรายสุดท้ายนะครับ
คณะสอบสวนของเกาหลีใต้สรุปสาเหตุของอุบัติภัยครั้งนั้นว่าเกิดจากปัจจัยหลายประการนะครับ คือกัปตันเรือไม่ได้อยู่ในห้องควบคุมเรือขณะเกิดเหตุแต่ฝากเรือไว้กับผู้ช่วยที่มีประสบการณ์เดินเรือเพียงแค่หกเดือน และขณะที่เรือเริ่มอับปางนั้นกัปตันกลับบอกให้ทุกคนอยู่เฉยๆ ขณะที่ตัวเองสละเรือหนีออกมาครับ นอกจากนี้ยังพบว่าเรือมีการดัดแปลงต่อเติมบรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด โดยเรือเซวอนบรรทุกสินค้าจำนวนมากไปด้วย จนมีน้ำหนักมากถึง หกพันแปดร้อยยี่สิบห้า ตัน ซึ่งเป็นตัวเร่งให้เรือเสียศูนย์มากยิ่งขึ้นครับ
โศกนาฏกรรมเรือเซวอลล่มในครั้งนั้นทำให้หน่วยยามฝั่งของเกาหลีใต้ สูญเสียความเชื่อมั่นจากประชาชนอย่างมากนะครับ จนประธานาธิบดีในขณะนั้นคือนางปาร์คกึมเฮ ได้สั่งยุบหน่วยงานยามฝั่ง แล้วก็จัดตั้งสำนักงานความปลอดภัยแห่งชาติขึ้นแทน นอกจากนี้นายกจางฮอนวอนก็ยังต้องลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบ และคะแนนสนับสนุนของประธานาธิบดีปาร์คกึมเฮก็ลดลงอย่างฮวบฮาบจาก เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ภายในระยะเวลาเพียงแค่สัปดาห์เดียว และในเวลาต่อมาประธานาธิบดีหญิงคนแรกของเกาหลีใต้ก็ต้องถูกถอดถอนออกจากตำแหน่ง และถูกพิพากษาให้ต้องโทษจำคุกในข้อหาคอร์รัปชัน และก็ใช้อำนาจในทางมิชอบด้วยครับ
ครับคุณวริศผมได้อ่านสรุปรายงานของทั้งสองเหตุการณ์ คืออุบัติเหตุรถบัสตกเขาที่ประเทศญี่ปุ่น และเหตุการณ์เรือเซวอนล่มที่เกาหลีใต้ โดยหน่วยงานด้านความปลอดภัยของทั้งสองประเทศ ระบุตรงกันว่าอุบัติเหตุการจราจรเกิดจากปัจจัยสามอย่าง คือ หนึ่ง สภาพของยานพาหนะ สอง ผู้ควบคุมยานพาหนะ หรือก็คือคนขับ และ สาม สภาพแวดล้อม เช่น สภาพถนน สภาพอากาศและการควบคุมการจราจรครับ ถ้าเรานำการวิเคราะห์นี้มามองอุบัติเหตุ รถบัสนักเรียนที่เพิ่งเกิดขึ้นที่ประเทศไทยก็จะพบว่ารถบัสคันที่เกิดเหตุนั้นมีการดัดแปลงอย่างผิดกฎหมาย คือเพิ่มถังแก๊สมากกว่าที่จดแจ้งไว้ ประตูฉุกเฉินเปิดไม่ได้ ส่วนคนขับก็ไม่มีทักษะในการช่วยเหลือผู้โดยสารครับ
ครับคุณสุภชัยการดัดแปลงรถโดยสารเป็นปัญหาที่ถูกละเลยในประเทศไทยอย่างมากนะครับ เช่นรถสองแถวหรือรถกระป๋อ รถเหล่านี้จริงๆแล้วถูกออกแบบและสร้างขึ้นเพื่อใช้ขนส่งสินค้า แต่ประเทศไทยก็กลับเอามาดัดแปลงเป็นรถโดยสาร ซึ่งเป็นอันตรายกับผู้โดยสารอย่างมากนะครับ หรือว่ารถบรรทุกขนาดเล็กที่ใช้ในต่างประเทศ ปกติแล้วจะใช้สำหรับการขนของภายในโรงงานเท่านั้น แต่เมืองไทยกลับเอามาวิ่งบนถนนใหญ่ ท่านผู้ฟังที่ชอบไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศเกาหลีใต้ ถ้าสังเกตให้ดีๆ ก็จะพบว่าบนท้องถนนแทบจะไม่มีรถกระบะหรือรถปิกอัพวิ่งบนถนนหลวงเลยนะครับ
ใช่ครับคุณวริศนอกจากปัจจัยสามอย่างที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุตามที่ผมได้เล่าไปแล้วนั้น กระทรวงคมนาคมของญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ยังระบุถึงสภาพสังคมและเศรษฐกิจ ที่จะไปลดทอนมาตรฐานความปลอดภัยด้วย เช่นที่ญี่ปุ่นขณะนี้ซึ่งเป็นสังคมผู้สูงอายุทำให้มีอุบัติเหตุจากคนขับรถสูงวัยจำนวนมาก นอกจากนี้ญี่ปุ่นยังขาดแคลนคนขับรถ จนต้องกดดันให้คนขับรถต้องทำรอบทำเวลาเพื่อลดต้นทุน โดยญี่ปุ่นมีแผนจะให้แรงงานต่างชาติทำงานขับรถได้ แต่ว่าก็ยังมีข้อจำกัดเรื่องการฝึกอบรมให้ได้ตามมาตรฐานความปลอดภัยครับ ส่วนที่เกาหลีใต้นั้นก็มีเรื่องของระบบราชการและการเมือง ที่ถูกครอบงำโดยกลุ่มทุนธุรกิจ ทำให้นักการเมืองลอยตัวไม่ต้องรับผิดชอบอะไร และยังมีการลดโทษ อภัยโทษให้ผู้ที่กระทำผิดอยู่หลายครั้ง
ครับท่านผู้ฟังพอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในวันนี้ เราสองคนชวนมาพูดคุยกันถึงเรื่องของอุบัติเหตุสะเทือนขวัญที่เคยเกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ โดยเทียบเคียงกับโศกนาฏกรรมรถบัสทัศนศึกษาที่เพิ่งเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ ทั้งนี้ความแตกต่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือ ในประเทศที่เจริญแล้วนั้น หลังเกิดเหตุขึ้น นอกจากจะต้องมีการดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดแล้วยังต้องมีการตรวจสอบหาสาเหตุของอุบัติเหตุ และก็มาตรฐานความปลอดภัยในทุกแง่มุม โดยหลายๆเรื่องก็ไม่เคยเป็นที่รับรู้มาก่อน และเกือบทุกประเด็นมีการบันทึกเรื่องราวเอาไว้อย่างละเอียด ทำให้การเกิดอุบัติเหตุในลักษณะเดียวกันนั้น แทบจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นซ้ำได้เลยครับ
คุณผู้ฟังครับ พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ได้เพิ่มช่องทางการเผยแพร่ ทางผ่านแอปพลิเคชันพอดแคสต์บนโทรศัพท์มือถือ และผ่านทาง YouTube ด้วยนะครับ โดยสามารถค้นหาคำว่าบูรพาไม่แพ้ครับ รายการวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก